สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านวันนี้นะคะ มาพบกับพี่แรมมี่ LadyBanna เช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมีสูตรดีสูตรเด็ดเคล็ดลับ มาฝากท่านผู้ชมเช่นเคยค่ะสำหรับท่านผู้ชมหลายๆท่านนะคะ ที่ชื่นชอบการปลูกบอนสี ปลูกไม้ดอกไม้ประดับปลูกพืชผักสวนครัวนะคะ วันนี้เราใช้งบเพียงแค่ สิบสี่ บาทค่ะ ก็สามารถกำจัดมดหนอนแมลงและศัตรูพืชในสวนของเราให้สวยงามได้ค่ะ ด้วยสิ่งนี้เลยนี่ค่ะ นี่ก็คือน้ำยาล้างจานค่ะ สามารถทำให้พืชผักของเราดอกไม้ของเรานะคะ โดยเฉพาะบอนสีของเราทำให้ต้นไม้ของเราสวยงามได้ค่ะ ด้วยวิธีการทำง่ายๆค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ เราก็จะเตรียมฟอกกี้มาหนึ่งอันค่ะ ฟอกกี้หรือที่ฉีดพ่นนะคะ เราก็จะมาเทน้ำใส่ค่ะ เพราะว่าในน้ำยาล้างจานเนี่ยเขาจะเป็นสารจับใบได้ดีนะคะ แล้วก็จะมีส่วนผสมที่จะทำให้ต้นไม้ของเรานี่งามได้เร็วค่ะ แล้วก็กำจัดพวกมดหนอนแมลงได้ค่ะ เราเทน้ำลงไปค่ะ หนึ่งลิตรค่ะ นี่ อันนี้ขวดหนึ่งก็จะบรรจุน้ำอยู่ที่ หกร้อยมิลลิลิตรนะคะ เราก็จะเทลงไป หนึ่งขวดครึ่งนะคะ ใส่น้ำสะอาดลงไป หนึ่งขวดครึ่งนะคะ ก็จะเท่ากับ หนึ่งลิตรพอดี นี่ค่ะ อ่ะ ได้ หนึ่งลิตรพอดีนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเทน้ำยาล้างจานใส่นะคะ อัตราส่วนในการผสมน้ำนะคะ ก็คือน้ำยาล้างจาน หนึ่งช้อนชา ต่อน้ำ หนึ่งลิตรค่ะ อันนี้เราจะกะกะเอานะคะ เราจะกะเอา เราจะใส่ลงในน้ำเปล่า ประมาณ สองหยดค่ะ จากนั้นเราก็จะปิดฝาให้สนิทค่ะ แล้วก็ทำการเขย่าค่ะ เขย่าให้เกิดฟองค่ะ ให้น้ำแล้วก็น้ำยาล้างจานเนี่ย ผสมคลุกเคล้ากันให้ดีๆค่ะ พี่แรมทดลองทำแล้วนะคะ โอ้โห พวกมดตัวเล็กๆนะคะ ครั้งเดียวนะคะ ก็คือเอาอยู่ค่ะ พวกมดพวกเพลี้ยเนี่ยตายทันทีเลยค่ะ เมื่อเราเขย่าขวดเสร็จแล้วนะคะ เขย่าฟอกกี้เสร็จแล้วเนี่ย เราก็สามารถนำไปฉีดพ่นได้ที่ลำต้นของต้นไม้ของเราได้ค่ะ ฉีดพ่นที่ตัวมดนะคะ ฉีดพ่นที่พวกหนอนแมลงได้ค่ะ ฉีดพ่นที่ตัวเพลี้ยเนี่ยได้ดีค่ะ แล้วก็ตัวเพลี้ยก็จะตายได้ดีทีเดียวค่ะ ดูกระถางนี้กันค่ะ โอ้โห เราไม่ได้ดูแลรักษาบอนสีของเราแค่สัปดาห์เดียวนะคะ เพื่อนๆเห็นไหม มดขึ้นเต็มกระถางเลย เราก็ฉีดพ่นลงไปเลยค่ะ ฉีดพ่นให้ชุ่มๆเลยนะคะ อืม แล้วก็ทิ้งไว้สักประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ จากนั้นเราก็รดน้ำตามได้เลยค่ะ กระถางนี้นะคะ นี่มดก็เริ่มมาแล้วเนาะ นี่แล้วก็ฉีดพ่นไว้เลยค่ะ ในช่วงหน้าฝนเนี่ยมดจะเยอะค่ะ เพราะว่ามดเขาจะชอบความชื้นนะคะ ฉีดพ่นลงไปเลยค่ะ การฉีดพ่นนะคะ เวลาที่เหมาะสำหรับการฉีดพ่นก็คือช่วงเช้านะคะ ถ้าเป็นต้นดอกพุดสุภโชคนะคะ ส่วนมากเราก็จะฉีดพ่นที่ข้างล่างค่ะ ป้องกันมดที่จะมาเกาะขึ้นข้างบนนะคะ ฉีดข้างล่างได้เลย ข้างล่างของกระถางก็คือพื้นดินนะคะ แล้วก็ฉีดพ่นได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นว่านเสน่ห์จันทร์นะคะ แล้วก็ฉีดพ่นลงไปที่กระถางได้เลยค่ะ การป้องกันมด ป้องกันเพลี้ย ป้องกันแมลงศัตรูพืชของต้นไม้ของเรานะคะ ก็จะสามารถทำให้ต้นไม้ของเรานี้สวยเร็วงามเร็วค่ะ ที่สำคัญหน้าใบของเขาก็จะสวยเร็วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นว่านเสน่ห์จันทร์เหมือนกันค่ะ อันนี้นะ เราก็ฉีดพ่นลงไปได้เลย พวกมดตัวดำๆมาค่ะ พอฉีดพ่นลงไปแล้วนะ พวกมดตัวดำๆนะคะ ที่ไต่เยอะแยะเนี่ยก็คือเขาจะหยุดเดินทันทีค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ไม่เกินนาทีค่ะ เขาก็จะแน่นิ่งแล้วเขาก็จะตายทันทีเลยค่ะ โอ้เพื่อนจ๋า อันนี้ต้นพริกนะคะ พริกกำลังออกดอกค่ะ แล้วศัตรูพืชตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นมดนะคะ เราก็ฉีดพ่นลงไปเลยค่ะ เราก็จะฉีดข้างล่างด้วยนะคะ ฉีดที่โคนต้นได้เลย ป้องกันมดที่จะมาเกาะมาแกะตรงโคนต้นนะคะ เพราะว่ามดเขาจะไต่ขึ้นมาจากข้างล่างก่อนนะ แล้วก็จะขึ้นมาด้านบน แล้วก็ฉีดป้องกันไว้เลยค่ะ กระถางนี้นะคะกำลังโตค่ะกำลังสวยค่ะ กระถางนี้นะคะ พี่แรมก็แยกกอมาปลูกนะคะ นี่กำลังโตทีเดียว มดก็กำลังจะขึ้นนะคะ เราก็ฉีดป้องกันไว้เลยค่ะ เพื่อนๆจ๋าบอนสีต้นนี้นะคะ ก็จะเป็นบอนสีลูกไม้นะคะ ที่เราได้จากการเพาะเมล็ดนะคะ ตอนนี้น้องก็กำลังโตค่ะ ตอนนี้นะมดและเพลี้ยนะคะ ก็กำลังมาเกาะที่บริเวณต้นนะคะ เราก็ฉีดลงไปเลยอันนี้ก็จะเป็นชายชนนะคะ ชายชนอันนี้เราก็เพิ่งเพาะใหม่ๆนะคะ ตอนนี้ก็จะมีเพลี้ยนะคะ เราก็ฉีดพ่นได้เลยค่ะ จากกระถางนี้นะคะ ก็จะเป็นบอนสีที่มีชื่อว่าอีเหนานะคะ ใบของเขาใบใหญ่ใหญ่นะคะ อันนี้ฝ่ามือเรานะ ใบของเขาใหญ่มากค่ะ ตอนนี้ก็คือประสบปัญหาในเรื่องของการนี่ค่ะ มดนะคะ มดและเพลี้ยค่ะ เราก็ฉีดพ่นลงไปเลยป้องกันมดและเพลี้ย มากัดกินที่ต้นของบอนสีของเราค่ะ นี่พอมดและเพลี้ยโดนน้ำยาที่เราทำมาเนี่ยค่ะ เรียกได้ว่าตอนนี้มดก็แน่นิ่งไปเลยค่ะ ถ้าจะเป็นถ้าเป็นมดเล็กๆเนี่ยก็คือประมาณไม่ถึงสิบห้าวิอะค่ะเขาก็จะนิ่งเลย จากนั้นเขาก็จะไม่เดินค่ะ แล้วเขาก็จะตายค่ะ สูตรนี้ใช้ได้ดีทีเดียวค่ะ แล้วก็เห็นผลดีจริงๆค่ะ และนี่ก็คือว่านเสน่ห์จันทร์โกเมนค่ะ ต้นนี้นะคะ ตอนนี้ก็กำลังออกใบมาสวยค่ะ แล้วก็จะฉีดพ่นป้องกันพวกมดหนอนแมลงไว้เลยค่ะ เบาๆค่ะ เท่านี้ค่ะ ต้นไม้ของเราก็จะสวยไวงามไวได้ค่ะ หลังจากที่เราใช้สูตรนี้นะคะ ก็ปรากฏว่าบอนสีของเรานะคะ แตกกอได้ดีค่ะ เพราะว่าเขาไม่มีมดไม่มีเพลี้ยนะคะ ก็ช่วยเรื่องของการเร่งการแตกกอได้ดีค่ะ ต้นไม้ของเราก็จะสวยเร็วงามเร็วได้ค่ะ และในวันนี้นะคะพี่แรมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมคลิปของพี่แรมมาตลอดค่ะ ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ และกด subscribe เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆของพี่แรมกันค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ